จะได้ไม่เหนื่อยฟรีครับผม เจ็ด เนื้อหาที่มีความเสี่ยงเปิดสร้างรายได้ YouTube ไม่ผ่านครับ
ฝากกดไลค์กด Subscribe แน่เด้ออยากเป็นยูทูบเบอร์ต้องลงมือเฮ็ด
ก่อนอื่นเลยมาฟังข้อหาที่เราจะโดนจาก YouTube กันก่อนเลยนะครับผม ข้อหาแรกที่จะโดนส่วนใหญ่คือ หนึ่ง เนื้อหาซ้ำ เนื้อหาซ้ำหมายความว่าเนื้อหาของเราครับผมไปซ้ำกับเนื้อหาที่มีคนทำคลิป YouTube อยู่แล้ว ต่อให้เราทำเองก็เถอะ แต่เนื้อหามันเป็นเหมือนกับคนอื่นนะครับ ข้อหาที่จะโดนกันอันที่สองนะครับก็คือเนื้อหาผิดลิขสิทธิ์นั่นเองครับผม คือเราไปเอาคลิปรูปภาพหรือเพลงชาวบ้านมา มันก็เลยติดลิขสิทธิ์ก็จะทำให้เปิดสร้างรายได้ไม่ผ่านครับผม เนื้อหาแรกที่จะเปิดสร้างรายได้ไม่ผ่านก็คือแนวธรรมะนั่นเองครับนะหลายคนเนี่ยครับจะไปเอาคลิปที่พระสวดพระเทศมา หรือว่าเอาคลิปที่พระนะครับให้พรให้โอวาทมา อันนี้มีโอกาสที่จะเปิดสร้างรายได้ไม่ผ่าน ข้อหาคือเนื้อหาซ้ำครับ เพราะว่ามีคนอื่นเคยเอาพระเทศพระสวดมาลงแล้ว ต่อให้เราถ่ายเองแต่เนื้อหามันซ้ำคนอื่นแล้วไม่ได้เพิ่มคุณค่าอะไร แบบนี้ทำไปเหนื่อยฟรีครับ สอง เนื้อหาแนวอ่านหนังสือครับ คือเราไปเอาหนังสือนิตยสาร นิยาย แล้วมาอ่านทีละตัวเลยป๊อกป๊อกป๊อกอย่างนี้ อย่างนี้ครับ มีโอกาสเปิดสร้างรายได้ YouTube ไม่ผ่านข้อหาติดลิขสิทธิ์ครับผมนำซ้ำยังไม่พออาจจะโดนเจ้าของลิขสิทธิ์มาฟ้องได้นะครับผม อันนี้ผมเคยเจอแล้วนะ ท่านนั้นโดนไป เจ็ดหมื่นห้าพัน ครับ เนื้อหาที่สามนะครับก็คือการสปอยหนังนั่นเองครับ ถ้าเราพูดถึงแต่หนังอย่างนี้ได้ครับ แต่ถ้าเราตัดคลิปบางส่วนของหนังมา หรือว่าถ้าเราเอารูปบางส่วนของหนังมาที่ไม่ได้รับอนุญาตครับผม ก็มีสิทธิ์ที่จะติดลิขสิทธิ์นะครับผมทำให้มีโอกาสเปิดสร้างรายได้ไม่ผ่านครับ เนื้อหาแนวสีก็คือสไลด์โชว์นั่นเองครับ เราไปหารูปภาพสวยๆจาก Google มาหรือจากเว็บไซต์แจกฟรีมา แล้วเอาเพลงเนี่ยใส่เข้าไป มีแต่รูปกับเพลงกันเป็นสไลด์โชว์แบบนี้มีโอกาสเปิดสร้างรายได้ไม่ผ่านครับ เพราะว่า YouTube จะบอกว่าเนื้อหาไม่ได้เพิ่มคุณค่า หรือจะเป็นเนื้อหาซ้ำนั่นเองครับผม เนื้อหาที่ห้านะครับก็คือประเภทความรุนแรงเช่นไก่ชน วัวตีกัน อะไรที่มีการต่อสู้กันครับผม อันนี้นะครับจะโดนข้อหาก็คือว่าเนื้อหาเนี่ยมันมีความรุนแรงอยู่นะ ก็จะทำให้มีโอกาสเปิดสร้างรายได้ไม่ผ่านนะครับผม อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับ พี่น้องท่านไหนที่ทำไก่ชนเนี่ยต้องระวังดีๆนะครับ เพราะว่าวันนี้ล่าสุดผมได้รับโทรศัพท์มานะ ว่าเขาทำแนวไก่ชนแล้วก็เปิดสร้างรายได้ไม่ผ่าน ต้องระวังดีๆนะครับ เนื้อหาที่หกนะครับก็คือแนวเล่าเรื่องนั่นเอง เราไปเอาเนื้อเรื่องจากอินเทอร์เน็ต ไปเอาบทความข้อความจากอินเทอร์เน็ตมา นะแล้วก็ใช้วิธีการคือมาอ่านให้คนดูเนี่ยได้ดู แล้วก็อาจจะมีรูปภาพมาประกอบเสียงที่เราพากย์เสียงหรืออ่านลงไป แนวนี้จะโดนข้อหาเนื้อหาซ้ำนั่นเองครับ เพราะว่าเนื้อหาในอินเทอร์เน็ตมีคนอื่นเอาไปเล่าหมดแล้วนะครับผม อันนี้มีโอกาสไม่ผ่านครับ เนื้อหาสุดท้ายครับที่ เจ็ด นะครับก็คือแนว รีแอคชั่น นั่นเองครับ คือการที่เอาคลิปของชาวบ้านครับมาอยู่ในคลิปเรา และเราก็นั่งดูคลิปเข้าไปแล้วก็จับว่าเราหัวเราะอะไรยังไงไป อย่างนี้มีโอกาสที่จะโดนข้อหาก็คือผิดลิขสิทธิ์ครับ เพราะเอาคลิปชาวบ้านมาอยู่ในคลิปตัวเองนั่นเองนะครับทำแบบนี้มีความเสี่ยงที่จะเปิดสร้างรายได้ไม่ผ่านนั่นเองครับ สรุปแล้วก็คือเนื้อหาที่มีโอกาสผ่านกฎแบบชัวร์ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือเนื้อหาที่เราทำเองแบบนี้เนี่ยแหละครับผม มีการคิดเนื้อหาจากตัวเอง มีการพูดหน้ากล้องนะครับ ให้ข้อมูลให้ความรู้ต่างๆลงไป แบบนี้ผ่านแน่นอนครับผมพี่น้องท่านไหนครับ ดูคลิปแล้วมีข้อสงสัยอย่างไร สอบถามที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ ผมจะมาตอบคำถามให้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับนะ โลกของ YouTube เนี่ยครับ เราจะอยู่กับมันแบบยาวๆ เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามทำอะไรที่มันตรงไปตรงมา อย่าหวังแต่น้ำบ่อหน้า คือว่าหวังที่จะยอดวิวยอดซับขึ้นไวๆ โดยใช้วิธีการที่มันไม่ถูกต้อง อันนี้จะทำให้เรามีความเสี่ยงที่จะโดนปิดช่องหรือปิดสร้างรายได้ตลอดเวลา ผมว่ามันไม่คุ้มกันนะครับ ค่อยๆก้าวทีละก้าวครับผม แล้ววันหนึ่งเราจะถึงเส้นชัยไปด้วยกันนะครับผม ขอบคุณมากครับ